มันจะย่องไปไหนเนี่ยตั้ง โอ้โห
ต้องถ่ายหน่อย เดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อว่าเล่นจริง
ขยายตัวมา
ท่าได้เนี่ยท่าได้ น
โอ้โหยิงออกแล้วเว้ย
ี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ให้ยิงลอดช่อง เฮ้ยเขาไม่ให้ยิงลอดช่อง
มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์
มีระเบิดด้วยอ่ะ
ทำระเบิดหล่นตายเองก็บอกว่าเนี่ย
มือใหม่พี่มือใหม่ มือใหม่ทดสอบหน่อย
ทำระเบิดหล่นมือตายเอง
ระเบิดล่นมา
เอาใครเล่นระเบิดครับห้ามเล่นนะครับ
ไม่ขึ้นตัวเลยเว้ย
หมดเลย
ข้างในมีคนหรือเปล่าครับเงียบจังนะครับ
งานหน่อยด้วย
เงียบจริงๆ เอาแล้วตั้งมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไกลกันแล้วเว้ย
สุดเลยไกลสุดเลย
ดูหรือยังมีใครอยู่ไหมเนี่ยวิ่งเลยนะ
โอ้ไอเพชรบุกเหมือนกันเว้ย
ไหนล่ะไปแล้วเหรอ
ไปละ
เออ
ยังอยู่กับที่
อีที่นั่นอยู่กับที่เหรออีที่นั่น
ถ่ายทันไหมเนี่ย ฮะเมื่อกี้
ถ่ายไม่ทันเลยว่ะ
ท่ายิงอ่ะ
ถ้าการถ่ายมามาหลบตลอดเลย <laughs> ถ้ากำลังยิง
ไม่มีกำลังยิงเลย เพราะมันยิงได้แป๊บเดียวมันก็หลบแล้ว อยู่ไว้สองบังเกอร์อย่างเงี้ยแหละ ยืนเป็นหน้ากันสองบังเกอร์อย่างเงี้ยแหละ ปืนสั้นด้วย
ยิงก็ต้องอ่านกราฟิกนะใช้อาวุธอะไรนะ ต้องมีคน
ไปแล้วเว้ยวันนี้เว้ยเพชรบุกเว้ย
ปืนสั้นมองไม่เห็นเลย
ไอเน็ตไม่ตายแล้วรอบเนี้ย
บัง
ไออิดยิ่งไม่ตายใหญ่
รู้แล้ว
บังเกอร์บัง เอาใครยิง
มือใหม่ต้องใส่เยอะๆหน่อย โดนเจ็บ
โอ้
โอ้มายันนี่เลยเว้ย
โอ้มาถึงนี่เลยเว้ย
ถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายยังโอ้ได้เลยเว้ยหนึ่งภาพ
ได้แล้วได้แล้วได้กำลังยิง
เอ้ยอิดบุกแล้วเว้ยอิดบุกแล้ว
โอ้โหสาวกรี๊ดแน่
อิดมาแล้วอิดมาแล้ว
โอ้โหเฮ้ยถ่ายแล้วดิถ่ายแล้วดิเนี่ยอย่าติดกระป๋องสีนะ
โอ้โหมีงาน
ใคร
เอียงหลังยิงอีก
ไม่ขยายตัววันนี้
หน่วยเก็บภาพ